สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศขณะนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์คุกรุ่นรุนแรงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยั่วยุ นะครับทางโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐเนี่ยยั่วยุอย่างหนักโดยเฉพาะไปยั่วยุทางฝั่งจีนแล้วก็รัสเซียเพื่อจะเร่งปฏิกิริยาเข้าสู่สงครามให้จงได้ นะครับในขณะที่ตะวันออกกลาง กลุ่มอาหรับก็มีการแบ่งฝ่ายกันชัดเจนมีการขีดเส้นตายให้ประเทศที่สนับสนุนอิหร่านให้ถอยออกจากอิหร่านใครสนับสนุนอยู่ก็จะมีมาตรการในการตอบโต้นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันคงจะเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นแน่ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองครับ มาเริ่มต้นประเด็นที่น่าสนใจกันก่อนนะฮะประเด็นที่น่าสนใจกันต้องยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันว่าขณะนี้ นะฮะสถานการณ์ไม่ปกติ เกิดเหตุ ยิงกันที่โรงพยาบาลเขตนิวยอร์กนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนก่อนมือปืนจะก่อเหตุบุกเข้าไปยิงในโรงพยาบาลนะครับที่มีเตียงคนไข้ประมาณ หนึ่งพัน เตียงนะครับรายงานระบุว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนนะผู้ก่อเหตุเสียชีวิตแล้วตำรวจระบุว่าเป็นหมอคนหนึ่งนะที่เคยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนี้ นะครับนี่ก็คงจะ ไม่แน่ใจยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นการก่อวินาศกรรม นะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา วลาดิเมียร์ปูตินต้อนรับผู้นำเวียดนามอย่างชื่นมื่นปิดดีลด้วยการร่วมลงทุนในการผลิตน้ำมันในเวียดนามด้านเวียดนามเปิดตลาดใหม่กว่าหมื่นล้านบาท ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะผมเรียนว่า กำลังดูจับตามองเวียดนามให้ดี เพราะเวียดนามเดินเกมไปพบสหรัฐอเมริกา เขาจะต้องทำอะไรอย่างหนึ่งและจะต้องมีมาตรการอย่างใดหนึ่งต้องเกิดขึ้นนะฮะสุดท้าย นะครับสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ผู้นำเวียดนามนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเดินทางไปพบ โดนัลด์ทรัมป์ที่สหรัฐอเมริกาสหรัฐลงนามกับ เวียดนาม สามจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในการลงทุนในเวียดนามขณะเดียวกันเขาก็เปิดเส้นทาง ให้จีนเดินเส้นทางสายไหมในเวียดนามคราวนี้เขาเดินทางไปพบ วลาดาเมียร์ปูติน จำได้ไหมฮะผมย้ำว่าเขาจะเดินยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจโดยยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ นี่คงเห็นได้ชัดว่าแน่นอนนะมาตรการที่เกิดขึ้นจีนแทนที่ว่าจะใช้มาตรการตอบโต้แต่ใช้มาตรการเรื่องของผลประโยชน์เข้าล่อเข้ามานะทำให้เวียดนามตอนนี้ balance ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น ทำทีจะทึกทึกทัก สหรัฐหวังว่าเวียดนามเนี่ย จะเป็นเป็นฐานทัพให้จะยอมดำเนินการต่างๆตามที่เงื่อนไขสหรัฐยอมนะฮะให้ทำตอนนี้กลับพลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังมือแสบต้องใช้ว่าคำว่าแสบ ในขณะที่สีจิ้นผิงนะฮะซึ่งเดินทางไปยังฮ่องกงก็มีกลุ่มนักศึกษา ที่ประกอบไปด้วยจัวชัวหว่องเจ้าเดิมเป็นกลุ่มนักศึกษาต่อต้านชาติให้การสนับสนุนฝั่งอังกฤษ จะไม่ยอมให้การปกครองในรูปแบบของจีนจีนเข้ามาปกครองที่ฮ่องกง ยืนยันว่าอยากจะให้อังกฤษปกครองต่อไปซึ่งเป็นไปไม่ได้และเด็กเหล่านี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งตะวันตกเป็นส่วนใหญ่คราวนี้สีจิ้นผิงก็เตือน อย่าท้าทายอำนาจของแผ่นดิน นะซึ่งโชชัวหว่องเนี่ยโดนจับไปสองรอบแล้วเป็นเด็ก นะครับ ในขณะที่มีการมอบตำแหน่งให้กับนางแครีลัมนะครับเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งผู้นำสูงสุดของฮ่องกง นะครับโดยมีสีจิ้นผิงมาเป็นผู้มอบให้นะครับ ในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศว่าสหรัฐหมดความอดทนต่อเกาหลีเหนือแล้วจากโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธ ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็จีน ได้มีการคว่ำบาตร นะบริษัทแห่งหนึ่งที่ให้การสนับสนุนในการก่อสร้างขีปนาวุธของจีนของเกาหลีเหนือไปแล้วนะคราวนี้ก็มาบ่นอีกบอกว่า หมดแล้วอะไรก็แล้วแต่บ่นยังไงก็แล้วแต่ จะคว่ำบาตรคว่ำยังไม่รู้จะมีอะไรให้คว่ำแล้วนะฮะเขาก็ไม่สนนะเพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากฝั่งจีนเกาหลีเหนือตอนนี้ก็ยังคงแข็งข้อนะฮะแสดงท่าทีแข็งข้อยังไม่ยอมที่จะไปร่วมการแข่งขัน กีฬากับทางเกาหลีใต้นะครับก็เลยส่งผลทำให้จีนเริ่มบีบ ด้วยการไม่ขายพลังงานให้ ในขณะที่สื่อของอินเดียเนี่ยมีการ รายงานข่าวประโคมข่าวอย่างเต็มที่ประโคมข่าวเรื่องอะไรคือเป็นภาพของรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ยเดินทางไปฉี่ข้างกำแพงฮะบอกว่าแย้งนโยบายส่งเสริมอนามัย สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานรัฐมนตรี อินเดียยืนปัสสาวะข้างกำแพง ประเด็นที่เป็นดราม่าที่สุดก็คือว่า ตีแผ่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นหลายฉบับขณะที่ชาวเน็ต นะจวกว่านี่คือเหตุการณ์ที่น่าอับอายและสวนกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะฮะนเรนทรา โมคีซึ่งส่งเสริมให้ประชาชนใส่ใจดูแลสุขภาพและอนามัยก็สงสัยคณะไปเนี่ยก็เดินคงปวดฉี่ไม่ไม่มีห้องน้ำก็เลยไปฉี่ข้างทางก็มีแต่ทหารคุมชาวบ้านก็ถ่ายรูปไว้ ก็เลยเป็นประเด็นเลยทีนี้ก็น่าอับอายเหมือนกันนะนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งมอบตราประทับโซซอนนะครับคืนให้แก่ผู้นำเกาหลีใต้ทำไมสหรัฐมอบให้ นะครับจริงตราโซซอนเนี่ยเป็นจะเป็นตราของกษัตริย์เดิมของทางเกาหลีใต้สหรัฐก็ใช้กลยุทธ์นี้นะครับมอบนะเหมือนเชิงสัญลักษณ์เชิงนัยยะว่ามอบ เอกราชนะครับให้กับทางเกาหลีใต้ส่งเสริมเกาหลีใต้ซึ่งหวังจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับทางสหรัฐกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็สำหรับผมผมว่าเป็นเรื่องยากยาก ยากไม่ยากธรรมดา นะครับในขณะที่ผู้นำมุสลิม ชาวอีเหนา คว่ำบาตรสตาร์บัคเขาบอกว่าฐานหนุนรักร่วมเพศเอาละสิสตาร์บัคนี่กาแฟแพงแพงนะ แล้วก็มีคนก็ไม่ชอบทานนะผมไม่ทราบเพราะอะไรนะ คราวนี้สนับสนุนรักร่วมเพศก็มีการเรียกร้องมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะผู้นำขององค์กรมุสลิมในอันดับสองของอินเดียนะอินโดนีเซียเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรสตาร์บัคโดยระบุว่าจุดยืนสนับสนุนชาวเกย์ ของเครือข่ายร้านกาแฟข้ามชาติ แห่งนี้เสี่ยงที่จะ ให้ แก่นทางศาสนาและวัฒนธรรมของอินเดียอินโดนีเซียถูกทำลายไปทำไมอินเดียส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามฮะ ก็ทำแบบนี้ก็เลยถูกต่อต้านเพราะว่า ได้อิทธิพลจากตะวันตกนะรักร่วมเพศอะไรเงี้ยชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยถูกต่อต้านในอินโดนีเซียเพราะว่าเป็นดินแดนแห่งมุสลิมนะต้องยอมรับนะฮะท่านผู้ชมฮะพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาที่แตกต่างกันเนี่ยหลัก ในเชิงธุรกิจเนี่ยพวกนี้บอกคนว่าไม่มีผลกระทบอะไรมีผลกระทบทันทีนะเห็นไหมฮะเฉพาะ Starbucks ไปสนับสนุนเรื่องของรักร่วมเพศปุ๊บเอาเลยเป็นประเด็นเลยอินโดนีเซีย ในประเทศไทยยังไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะเพราะประเทศไทยนี่ก็มีรักร่วมเพศเกิดขึ้นมาก นะครับเพราะได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมาสูง นะครับในขณะที่สื่อนอกก็ตีข่าวตำรวจไทยกับลำสืบสวนแหม่มสาวตายปริศนาบนเกาะเต่าหลังถูกตั้งข้อหาถูกตั้งข้อสงสัย คือจริงๆแล้วแหม่มเนี่ยหายตัวไปนานละนะครับก็มีคนคาดหวังว่าแหม่มเนี่ยจะจมน้ำตายก็หาดำดงดำน้ำจนกระทั่งไปเจอว่าแขวนคอตายแล้วก็แมลงเนี่ยไปกินศพนะก็ในการตรวจสอบศพตำรวจท้องที่เนี่ยก็พบว่า เป็น การฆ่าตัวตายซึ่งไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังซึ่งแม่เธอก็ไม่ยอมรับนะไม่ยอมแรกก็ไม่ยอมรับบอกว่าลูกไม่ได้ฆ่าตัวตายเราไม่มีเหตุจะฆ่าตัวตายแต่ไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังแม่ก็ยอมรับว่าลูกของเธอไปเข้ากับกลุ่มศาสนาศาสนาทางอินเดียที่ผ่านมาก็มีความพยายามจะวิ่งเอารถวิ่งให้รถชนตายมารอบแล้วจู่ๆคราวนี้ก็มาฆ่าตัวตายแต่แม่ก็ไม่เชื่อว่าฆ่าตัวตาย ตำรวจของไทยก็มีการส่งตำรวจกองปราบปรามเนี่ยเข้าไปทำการสอบสวนในคดีนี้นะเรื่องก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกนะครับฆ่าตัวตายหรือไม่อยู่ที่ผลการ ตรวจสอบอีกครั้งของตำรวจกองปราบปรามซึ่งมีการ double check ของตำรวจอีกครั้งหนึ่งก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาในสำนักข่าวต่างประเทศขึ้นมา นักข่าวพม่านับร้อยชีวิตชุมนุมในกรุงย่างกุ้งชี้สื่อกำลังถูกกดดันอย่างหนักสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านักข่าวพม่าราวหนึ่งร้อยคนรวมตัวกันนะเพื่อเรียกร้องการจับกุมสี่นักข่าวที่ก่อให้เกิดความวิตกเกี่ยวกับเสรีภาพของสื่อมวลชนแม้ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปจากการปกครองของทหารมาแล้วก็ตามตอนนี้เป็นประชาธิปไตยก็โดนจับอยู่ดีเห็นไหม นะเพื่อนร่วมชาติหลายอาชีพก็เรียกร้องให้พม่า ปล่อยตัว สามสี่ นักข่าวนะฮะถูกจับกุมตัว รอยเตอร์บอกว่าครอบครัวเพื่อนร่วมงานของสามนักข่าว ที่ตอนแรกมีสามคนนะที่เผยต่อ เอ่อเผยต่อ โทษจำคุกสามปีนะฮะ แล้วก็ข้อหาติดต่อกลุ่มกบฏชาติพันธุ์ ได้อุทธรณ์การปล่อยตัวในคดีสร้างความวิตกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการระบอบการปกครองประชาธิปไตยของพม่าจริงๆนักข่าวกลุ่มนี้เข้าไปทำ ข่าวให้กับฝั่งตรงข้ามก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือกลุ่มกองกำลังชนกลุ่มน้อยนะครับก็เลยถูกทหารพม่าจับเรื่องมีแค่นี้ ที่ผมเล่าให้ฟังที่ผ่านมาผมก็เคยไปนะเมืองยงเมืองยอนเนี่ยว้าดงว้าแดงเนี่ยแหล่งผลิตยาเสพติดเราไปมาหมดนะนักข่าวถ้าเกิดทำข่าวต่างประเทศที่ต้องได้ไปที่เหล่านี้หมดนะครับนักข่าวไทยบ้างนักข่าวต่างชาติบ้าง นะก็เดินทางกันไป ไปทำข่าวสิ่งเหล่านี้แต่ทหารพม่าเขามองว่าเป็นการสนับสนุนชนกลุ่มน้อย นะครับมันก็เลยมีการจับกลุ่มนักข่าวเขานี่เป็นนักข่าวพม่า นะก็เลยมีการออกมาชุมนุมประท้วงของนักข่าวนะแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า democracy หรือประชาธิปไตยใช้ในพม่าไม่ได้นักข่าวโดนจับเลยนั่นภาษาอะไรนะครับเอาละนี่คือปรากฏการณ์โดยรอบ นะครับในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่ายุทธศาสตร์โลกยุทธศาสตร์เอเชียซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงราคาน้ำมันเริ่มสูงขึ้นราคาทองเริ่มต่ำลงนะครับนั่นหมายความว่ายังไงมันต้องซัดกันแน่ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ การยั่วยุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการที่สหรัฐอเมริกาขายอาวุธให้กับไต้หวันนะซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของจีนนะฮะจอมพลเจียงไคเชกหลังจากที่เกิดสงครามปฏิวัติวัฒนธรรมจอมพลเจียงไคเชกหนีไปอยู่ที่ไต้หวันปักหลักอยู่ที่ไต้หวันนะครับแล้วก็ทำการต่อสู้กับจีนธนชาติตอนนั้นจีนกับทาง เหมาเจ๋อตงนะฮะจีนก็เลยกำหนดว่าที่นั่นเนี่ย เป็น ก็เรียกว่าเมืองแผ่นดินแห่งการทรยศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้คราวนี้ที่ผ่านมาก็เป็นปฏิปักษ์เป็นหอกข้างแคร่ของจีนมาโดยตลอด <coughs> นะครับ คราวนี้ก็มีการอเมริกาก็มีการขายอาวุธให้ นะครับขายอาวุธให้กับใครขายอาวุธให้ไต้หวัน นะครับไต้หวันก็ยืนยันว่าเขาจะสู้ถึงที่สุด นะครับแล้วก็ประกาศให้กองกำลังของเขาเตรียมพร้อมทำสงครามชนะได้ก็เพราะทำการทำสงครามเท่านั้นก็ทำให้ไต้หวันก็ แพ้เลยจีนเยอะมากสำหรับกลยุทธ์ของจีนเนี่ยนะครับก็ จะไม่เล่นงานคนหลังชนฝานะครับแต่ก็ทิ้งเกลิ่งมานานนะทิ้งเติมมานานก็ส่งผลทำให้ตอนนี้ก็กลับมาเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะการยั่วยุของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุจีนไม่ว่าการยั่วยุรัสเซียด้วยการเอาเครื่องบินไปโฉบเฉี่ยวนาโต้ก็จะชิมไปโฉบเฉี่ยวแล้วก็เตรียมส่งกองกำลังไปที่ อาฟกานิสถานของนาโต้สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้หนักขึ้นแน่นะครับทองก็ต่ำลงซัดกันแน่ไม่รู้ซัดที่ไหนซัดที่ไหนรู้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 เออตอนนี้รู้ ซัดที่ซีเรียซัดที่อัฟกานิสถานไม่หนีไปไหนแล้วฮะซีเรียอัฟกานิสถาน อิรักในอิรักนะฮะ ทางนายกรัฐมนตรีของอิรักบอกว่ารัฐอิสลามสิ้นสุดไปแล้วในอิรักนะฮะประกาศอย่างนี้ขึ้นมาเลยบอกว่าสิ้นสุดไปแล้วเพราะว่าอิรักชนะอย่าแบบเด็ดขาดถามว่าจบหรือยังสำหรับผมไม่จบหรอกนี่เกิดมาอีกนะฮะเพราะว่ากำลังยังมีอยู่แต่ตอนนี้ภาพต่างๆถูกแชร์มาชัดเจนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับที่ทางทหารซีเรียมีการยึดได้จากกลุ่มไอซิสปรากฏว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการต่อสู้กับทหารซีเรียของกลุ่มไอซิสหรือรัฐอิสลามปรากฏว่ามาจากสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยนะก็ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียถูกเผยแพร่ตามสื่อต่างๆเต็มไปหมดตอนนี้สะท้อนให้เห็นชัดนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาเปิดหน้าสู้อย่างเต็มรูปแบบนะเปิดหน้าให้การสนับสนุนกลุ่มไอซิสอย่างเต็มรูปแบบขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ ขณะที่กลุ่มไอซิสกำลังถูกโจมตีสหรัฐอเมริกาก็ให้การปกป้องยิงเครื่องบินของซีเรียตกก่อนหน้านั้นในขณะที่ซีเรียกำลังทำการโจมตีกลุ่มไอซิสอย่างหนักไอซิสกำลังพ่ายแพ้ก็ยิง ระเบิดว่าพ่อพ่อแม่ระเบิดถล่มฐานทัพของ ซีเรียอย่างหนัก ซึ่งคราวนี้ซีเรียแล้วก็ทางรัสเซียก็ประกาศแล้วนะบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเขาจะทำการตอบโต้อย่างเต็มที่แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้วลาดิเมียร์ปูตินและโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะพบกันเอาละสิ ท่านผู้ชมงงไหมฮะในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะเอาล่ะ นั่นคือเชิงปรากฏการณ์นะที่เล่าให้ฟังเนี่ยแต่หลักคืออะไรฮะหลักคือสภาวะเศรษฐกิจมันกำลังตกต่ำ นะมหาอำนาจต้องใช้ใช้ที่ไหน ใช้สมรภูมิของที่อื่นเป็นสมรภูมิในการทำสงครามนะ มีคนถามผมว่าทำสงครามแล้วฝ่ายคอมมิวนิสต์จะชนะฝ่ายประชาธิปไตยจะแพ้อย่าอย่าไปเชื่ออย่างนั้นนะไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเพราะมันไม่ใช่บ้านเขามันเป็นบ้านของคนอื่นนะไปซีเรียอัฟกานิสถานอิรักมันเป็นตะวันออกกลางเป็นมุสลิม นะเขาก็ดันมุสลิมรบกันแล้วก็ <coughs> เขาก็อยู่ด้านหลังมุสลิมให้มุสลิมฆ่ากันเอง นะครับมุสลิมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้เขาไม่แพ้ด้วยนะประเทศเขาก็ยังอยู่ปกติเศรษฐกิจก็กระตุ้นมากขึ้นยังไงรบกันต้องซื้ออาวุธที่เขานะไม่ซื้อรัสเซียก็ต้องซื้อจีนไม่ซื้อรัสจีนก็ต้องซื้อสหรัฐอเมริกานะหนีไม่พ้นเขาก็กระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็กำลังเขาไปอยู่ข้างหลังดันดันดันให้รบกันนะผลที่ออกมาซัดการงานนี้นะฮะผมเรียนให้ทราบว่าปาหีการเมืองอะนะครับเป็นปาหียุทธศาสตร์โลกมันเกิดสงครามขึ้นมาจริงแต่เป็นสงครามระหว่างมุสลิมกับมุสลิมฆ่ากันเอง นะดันมุสลิมมุสลิมฆ่าเองแล้วขายอาวุธให้ นะใครแพ้ใครชนะผลที่ตามมาคืออะไรฮะแหล่งพลังงาน แหล่งพลังงานเป็นปัจจัยสำคัญนะสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ใครพูดเรื่องพลังงาน <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อนให้มันรบฝั่งนู้นให้เสร็จก่อนอย่ามายุ่งนะในทะเลจีนใต้ก็เรื่องพลังงานนะครับที่กำลังจะรบกันหนักๆเนี่ยมันก็เรื่องพลังงานนะอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะเรื่องพลังงานสถานการณ์ตอนนี้อยู่เฉยนะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย นะสถานการณ์โลกกำลังเป็นปัญหานะครับแล้วก็กำลังทำสงครามใหญ่โตกันถึงปัจจุบันเพราะปัญหาของพลังงานนี่หลักมีอยู่แค่นี้นะฮะรับรองสงครามครั้งนี้ไม่มีใครแพ้ก็ชนะ เป้าหมายคือขายอาวุธคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่จีน ไม่ใช่ รัสเซียแต่คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือพ่อค้าอาวุธครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอน ว่าให้ทำตนเป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่งกับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ